สวัสดีค่ะ พบกับ njoy News Update ข่าวบันเทิงทุกต้นชั่วโมงนะคะ กับดิฉันปิยาลมมาตยาบุญค่ะ เพิ่งจะออกมาประกาศนะคะ ว่าเลิกลากับแฟนหนุ่มแล้วก็เป็นโสดได้สักแป๊บหนึ่งแล้วค่ะสำหรับสาวเมพิชญ์นาฏนะคะ แต่เรื่องก็ยังไม่หมดเท่านี้ค่ะ เพราะว่าอดีตคนรักเก่าอย่างหนุ่มไพนั้นก็มาตามง้อขอคืนดีนะคะ โดยแหล่งข่าวก็แว่วๆมาค่ะว่า ตั้งแต่เลิกลากับสาวเมย์ไปนั้นหนุ่มไพนั้นยังรักอยู่แล้วก็ไม่เคยลืมสาวเซ็กซี่คนนี้ได้เลยค่ะ ตอนนี้ก็เลยใช้วิธีตามง้อนะคะ ตามตือเพื่อว่าให้กลับมาคบกันค่ะ แล้วก็รู้ๆมาด้วยนะคะว่าหนุ่มไพนั้นยังเตรียมของขวัญราคาหลายล้านบาทไว้รับขวัญสาวเมย์อีกด้วยค่ะ แต่ว่าจะยอมใจอ่อนคืนดีหรือเปล่านั้นก็ต้องรอลุ้นกันดูนะคะ หนุ่มไพยังไงก็สู้ๆค่ะ เราเป็นกำลังใจให้อยู่นะคะ กลับมาพบกับ njoy News Update ข่าวบันเทิงได้ใหม่ในต้นชั่วโมงหน้า ดิฉันปิยาลมมาตยาบุญรายงานค่ะ